สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พี่น้องอสมเช็คด่วนครับ วันนี้ 18 เมษายน 2566 นำวิธีการเช็คสิทธิ์ว่าท่านผู้ชมท่านใดมีสิทธิ์เลือกตั้ง และท่านต้องไปเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งไหนนะครับ โดยเราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ หรือลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปก็ได้ วางไว้2ที่เลยนะครับ ถนัดที่ไหนเข้าที่นั่น กดลิงก์คอมเมนต์แรกก็ได้นะครับ หรือว่ากดลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปก็ได้ เพื่อตรวจเช็คว่าเราจะต้องไปเลือกตั้งในวันที่เท่าไหร่ และไปเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งไหนนะครับ เมื่อกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกหรือลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ หน้าตรวจสอบรายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ สส เราก็กดตรงนี้ให้เป็นกระพริบกระพริบนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์เลขประชาชน 13 หลักเข้าไปของเราเองนะครับ เสร็จแล้วก็กดตรวจสอบ พอกดตรวจสอบปุ๊บก็จะขึ้นข้อมูลชื่อนามสกุลเรามา แล้วก็วันที่ที่จะเลือกตั้ง แล้วก็หน่วยเลือกตั้งที่เราจะไปเลือกตั้งอยู่หน่วยไหนทำนองนี้เขาจะบอกสถานที่ไปเลือกตั้งนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่เป็นอสม.ก็ลองเช็คดูครับว่าเราจะไปเลือกตั้งที่หน่วยไหนครับสำหรับคลิปนี้ก็แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ